ลาบนะคะ นี่ลาบหมูสับค่ะ ใส่ตับไปด้วยนะคะ ใส่อะไรบ้างใช่ไหมคะ ใส่นี่ค่ะ ข้าวคั่ว คนๆแป๊บนึง แล้วก็ใส่หอมใหญ่ไปค่ะ อันนี้แค่จานเดียวนะคะ ใส่หอมใหญ่ นี่ค่ะ ใส่ชูรสนิดนึง ขนาดนี้พอค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็ใส่พริกค่ะ ใส่พริกลงไป เนี่ยค่ะ ถ้ากินเผ็ดก็ใส่พริกเยอะได้ค่ะ ถ้าไม่อยากเผ็ดก็ใส่นิดเดียวพอนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะลาบหมูนะคะ ไก่ก็อร่อยค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ ใส่ไปเลยขนาดนี้นะคะ เอาเรามะนาวบีบต่อค่ะ มะนาวนะคะ มะนาวสดอะอร่อยกว่านะคะ ที่บ้านชอบกินเปรี้ยวหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ขนาดนี้ เราใส่น้ำปลาขนาดไหนต้องเพิ่ม น้ำปลาแบบ ใส่ไปครึ่งช้อนใช่ไหมตะกี้ค่ะ ใช้มือเลยนะคะ ก็ล้างมือตลอดเวลาค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่ผักลง แล้วก็คนเลยคนเลยคนไปเลยค่ะ เนี่ยคนไปเรื่อยๆค่ะ เราก็ชิมดู ชิมเอาค่ะ แล้วกินกับข้าวเหนียวค่ะ แซ่บ อืม อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้เหมือนจานเดียวนะคะ อร่อยค่ะ ใบสาระแหน่ลงเลยค่ะ จานเดียวนะคะ นะคะ กินสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอดีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แต่หมูอะเราไปคั่วก่อนนะคะ แห้งก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ